คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่เลขดับนะครับ เป็นดับบนนะครับ ดับแต่ละหลักนะครับ หลักร้อยสิบบนหน่วยบน หลักละ2สูตรด้วยกันนะครับ ก็จะได้มา2เลขนะเป็นเลขดับ มาดูหลักร้อยกันก่อนนะครับ ดับหลักร้อยนะครับ สูตรแรกนะครับก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อย บวก10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันแล้วนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวก3นะครับก็จะได้1เลขนะเป็นเลขดับ ตัวนี้ก็เป็นสูตรเก่านะครับหลักร้อยนะครับสูตรแรกเป็นสูตรเก่า ก็เข้ามาต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับที่เราเพิ่มให้นะครับเป็นสูตรที่2ก็ใช้5หลักเหมือนกันนะครับ ก็คือหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างแล้วก็บวก6นะครับ ก็จะได้เป็น1เลขเหมือนกันนะครับสำหรับเลข มายกตัวอย่างกันนะครับสัก 2-3 งวดนะครับ ดับหลักร้อยนะครับ หาวันที่17มกรานะครับใช้วันที่2มกราเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1นะครับ 730 209 เลขท้าย2ตัว51 2บวก2บวก5บวก5บวก1 2บวก2นะครับได้4 4บวก5ได้9 9บวก5เป็น14นะครับแล้วก็บวก1ก็เป็น15ใช้15นะครับนำไปบวกกับเลขคงที่ในสูตรนี้ก็คือบวก3นะครับ15บวก3ก็เป็น18ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับที่เป็นเลขดับนะครับก็คือเลข8สูตรที่1ได้เลข8นะครับ ต่อไปหาสูตรที่2 2บวก9บวก9บวก9บวก1หลักไหนกันบ้างตามลูกศรเลยนะครับ2บวก9ได้11นะครับ11บวก9เป็น20 20บวก9 29บวก1ก็30นะครับ นำมาบวกกับเลขคงที่ก็คือบวก6นะครับในสูตรนี้30บวก6ได้36นะครับก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็เป็นเลข6นะครับดับ ของสูตรที่2ไปดูผลกันนะครับ17มกราคม รางวัลที่1นะครับ807779เลขท้าย2ตัว23หาดับหลักร้อยนะครับ ออกเลข7นะครับให้ไว้เป็นเลข8กับเลข6ไม่มาถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ หาวันที่1กุมภาพันธ์นะครับใช้วันที่17มกราคมเป็นตัวตั้ง วันที่1ออก807779เลขท้าย2ตัว23 7บวก7บวก2บวก2บวก3รวมกันได้21นะครับ นำ21นะครับไปบวกกับเลขคงที่ก็คือเลข3นะครับในสูตรแรก รวมกันได้ก็24ก็เป็นเลข4นะครับ สูตรที่2นะครับ7บวก9บวก9บวก9บวก3 9บวก9ได้18นะครับ18บวก9เป็น27 27บวก3ก็30นะครับบวก7ก็37นำบวก6นะครับก็คือเลขของที่นะครับของสูตรที่2นะครับ37บวก6ได้ 43 นะครับ ก็จะเป็น2เลขนี้นะครับสูตรแรกได้เลข4นะครับเลขดับสูตรที่2เป็นเลข3ไปดูผลกันนะครับ1 กุมภาพันธ์ รางวัลที่1ออก558 700เลขท้าย2ตัว51ออกเลข7นะครับหลักร้อยนะครับ ให้4ให้3ไม่มาถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ16 กุมภาพันธ์นะครับ ใช้วันที่1 กุมภาพันธ์นะครับเป็นตัวตั้งรางวัลที่1ออก558 700เลขท้าย2ตัว51 7บวก7บวก5บวก5บวก1 7บวก7ได้14นะครับ5บวก5ก็เป็น10 14บวก10เป็น24บวก1 25นะครับแล้วก็ ใช้25นะครับไปบวกกับเลขคงที่ก็คือเลข3นะครับ25บวก3เป็น28ใช้เลข8นะครับหลักหน่วยนะครับเลขดับของสูตรที่1ต่อไปสูตรที่2นะครับ7บวก0บวก0บวก0บวก1 7บวก1ก็ได้8นะครับ นำ8บวกเลขคงที่ในสูตรนี้คือบวก6นะครับ8บวก6เป็น14ก็เป็นเลข4นะครับสูตรแรกได้เลข8สูตรที่2ได้เลข4ผลวันที่16 กุมภานะครับ รางวัลที่1ออก8 4 7 3 7 7เลขท้าย2ตัว50เราอยู่กันที่หลักร้อยนะครับเลขดับนะครับ ออกเลข3ให้เลข8กับเลข4ไม่มาถูกต้องนะครับ จาก2สูตรนี้นะครับเราจะหาวันที่1 มีนาคมนะครับ2568ใช้วันที่16 กุมภานะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก8 4 7 3 7 7เลขท้าย2ตัว50 3บวก3บวก5บวก5บวก0 5บวก5ได้10นะครับ3บวก3ก็เป็น6 6บวก10เป็น16นำไปบวกกับเลขคงที่นะครับ16บวก3ได้19ตัวแรกนะครับเลขดับนะครับก็เป็นเลข9นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2 3บวก7บวก7บวก7บวก0 3บวก7เป็น10นะครับ10บวก7เป็น17 17บวก7 23 24นะครับใช้23นะครับบวกผิดนะครับ7บวก7 3 21 22 23 24ใช่นะครับ24นำ24นะครับบวกกับเลขคงที่สูตรนี้ก็คือบวก6นะครับรวมกันก็ได้30เป็นเลข0นะครับตัวที่2นะครับเลขดับ ก็ไปลุ้นกันนะครับดับหลักร้อยนะครับ งวดประจำวันที่1มีนาคมนะครับ ตัวแรกเป็นเลข9นะครับตัวที่2เป็นเลข0นะครับให้มาด้วยกัน2เลขนะครับงวดนี้ ก็สูตรเก่า1สูตรนะครับสูตรใหม่1สูตร ต่อไปก็เป็น10บนนะครับดับหลัก10บน มี2สูตรเหมือนกันนะครับ สูตรแรกนะครับ10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันแล้วนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำบวกกับเลขคงที่คือบวก7นะครับ ใช้3หลักบวกกันเลขคงที่อีก1ตัว ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับเป็นสูตรเก่านะครับตัวนี้ สูตรที่2นะครับเพิ่มให้นะครับก็เป็นสูตรใหม่ เพิ่งให้งวดนี้นะครับ หลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบน บวก8ยกตัวอย่างนะครับ เราจะหาวันที่17มกรานะครับใช้วันที่2มกราเป็นตัวตั้ง วันที่1ออก730 209เลขท้าย2ตัว51 0บวก5บวก1 5บวก1ได้6นะครับนำ6บวกกับเลขคงที่6บวก7คงที่13นะครับ หลัก เลข3นะครับเป็นเลขดับนะครับของสูตรที่1ต่อไปสูตรที่2 2บวก0บวก9 2บวก9ก็11นะครับ นำไปบวกกับเลขคงที่นะครับก็คือบวก8 11บวก8ได้19ก็เป็นเลข9นะครับสูตรแรกได้เลข3สูตรที่2ได้เลข9อยู่กันที่10บนนะครับ ไปดูผลนะครับ17มกราคมรางวัลที่1ออก807779เลขท้าย2ตัว2 3 10บนเลข7ให้เลข3กับเลข9ไม่มาถูกต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ1กุมภาพันธ์นะครับใช้วันที่17มกราเป็นตัวตั้งย้อนหลังไป1งวด รางวัลที่1ออก807 779เลขท้าย2ตัว2 3 7บวก2บวก3 7บวก2ได้9นะครับ9บวก3เป็น12นำ12บวกเลขคงที่นะครับ12บวก7ก็ได้19นะครับตัวแรกนะครับเป็นเลข9นะครับของสูตรที่1ต่อไปสูตรที่2 7บวก7บวก9 7บวก7ได้14 14บวก9 23นำ23นะครับไปบวกกับเลขคงที่บวก8นะครับ23บวก8ได้31นะครับ ก็จะเป็นเลข1นะครับของสูตรที่2นะครับสูตรแรกให้เลข9สูตรที่2ให้เลข1ผลนะครับ1กุมภาพันธ์รางวัลที่1ออก558 700เลขท้าย2ตัว51 00นะครับ หลัก10บนก็เป็นเลข0ให้เลข9กับเลข1ไม่มานะครับถูกต้อง เลขดับนะครับ อยู่ที่10บนอยู่นะครับไม่มาไม่ออกไม่มีนะครับสำหรับเลขดับ ถ้าเลขดับนะครับย้ำเตือนกันอีกทีนะครับไปตรงกับเลขเด่นนะครับก็ ให้มั่นใจเลขเด่นไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะทุกเลขก็มีสิทธิ์ออกเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไป16กุมภาพันธ์นะครับใช้วันที่1กุมภาพันธ์เป็นตัวตั้ง รางวัลที่1นะครับ5 5 8 7 0 0เลขท้าย2ตัว5 1 0บวก5บวก1 5บวก1นะครับได้6นำ6บวกเลขคงที่6บวก7คงที่13นะครับ ก็เป็นเลข3นะครับที่เราใช้นะครับหลักหน่วย สูตรที่2 7บวก0บวก0ได้7นะครับนำ7บวกเลขคงที่7บวก8คงที่ได้15ก็เป็นเลข5นะครับที่เราใช้นะครับสูตรแรกได้เลข3สูตรที่2ได้เลข5ไปดูผลกันนะครับ16กุมภาพันธ์ รางวัลที่1ออก8 4 7 3 7 7เลขท้าย2ตัว50 10บนนะครับก็เป็นเลข7นะครับ ให้เลข3กับเลข5ไม่มาถูกต้องนะครับเลขดับ สองสูตรนี้นะครับหาวันที่1มีนาคมนะครับ2568ใช้วันที่16กุมภาพันธ์นะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก8 4 7 3 7 7เลขท้าย2ตัว50 7บวก5บวก0 7บวก5นะครับได้12นำ12บวกกับเลขคงที่นะครับ12บวก7คงที่ได้19ตัวแรกนะครับสูตรที่1ก็จะเป็นเลข9ต่อไปสูตรที่2นะครับ3บวก7บวก7 3บวก7ได้10นะครับ10บวก7เป็น17นำ17บวกเลขคงที่17บวก8นะครับ ก็เป็น25เลขที่2นะครับของสูตรที่2นะครับก็จะได้เป็นเลข5นะครับ1มีนานะครับเลข9กับเลข5สรุปนะครับ ดับหลัก10บนนะครับ2สูตรนะครับ1สูตรเก่ากับ1สูตรใหม่ ประจำงวดที่1มีนาคม ได้เลข9กับเลข5ต่อไปนะครับก็เป็น ดับหน่วยบนนะครับ2สูตรเหมือนกันนะครับสูตรแรกก็เป็นสูตรเก่านะครับเข้าต่อเนื่องมาจากงวดก่อนใช้ด้วยกัน5หลักนะครับหลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันแล้วนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ นำมาบวกกับเลขคงที่คือบวก4สูตรที่2เป็นสูตรใหม่นะครับ สถิติก็เข้ามาพอๆกับสูตรแรกนะครับ10บนบวก10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง บวก7นะครับใช้4หลักนะบวกกันตามด้วยเลขคงที่1ตัว หาวันที่17มกรานะครับใช้วันที่2มกราเป็นตัวตั้ง เราที่1ออก730 209เลขท้าย2ตัว51 2บวก0บวก9บวก1บวก1 5หลักนะครับสูตรแรกนะครับ9บวก1นะครับได้10 10บวก1เป็น11 11บวก2เป็น13 นำ3นะครับบวกกับเลขคงที่13บวก4นะครับ ก็ได้17เป็นเลข7นะครับของสูตรที่1นะครับ ตอนที่สูตรที่2นะครับ0บวก0บวก5บวก1 4หลักนะครับสูตรที่2 5บวก1นะครับได้6นำ6บวกเลขคงที่6บวก7คงที่ได้13นะครับ ก็เป็นเลข3นะครับสูตรที่2งวดประจำที่17มกรานะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน่วยหลักหน่วยบนนะไม่ใช่หน่วยล่าง ดับหลักหน่วยบน17มกราให้เลข7กับเลข3ผลรางวัลที่1นะครับ807 779เลขท้าย2ตัว23หน่วยบนนะครับเลข9ออกเลข9ให้เลข7กับเลข3ไม่มานะครับถูกต้อง งวดต่อไปนะครับ1กุมภานะครับ ใช้วันที่17มกราเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก807 779เลขท้าย2ตัว23 7บวก7บวก9บวก3บวก3รวมกันได้29นะครับใช้เฉพาะหลักหน่วย จริงๆนะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับไปบวก แต่ในนี้นะครับบวกให้ดูกันเลยนะครับ29บวก4นะครับก็จะได้เป็น33นะครับตัดไปนะครับเป็นหลักหน่วยนะครับก็คือเลข3นำ3ไปใช้เป็นเลขดับนะครับของสูตรที่1มาสูตรที่2กันนะครับ7บวก7บวก2บวก3 7บวก7 14นะครับ14บวก2ก็เป็น16 16บวก3 19 19บวกเลขคงที่นะครับ19บวก7ได้26สูตรที่2ได้เลข6นะครับสูตรแรกเลข3สูตรที่2เลข6 1กุมภานะครับรางวัลที่1ออก558 700เป็นเลข0นะครับหลัก หน่วยบน ออกเลข0ให้เลข3ไม่มาถูกต้องนะครับให้เลข6ไม่มาก็ถูกต้อง งวดต่อไปนะครับตัวอย่างนะครับ16 กุมภาพันธ์นะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมาใช้วันที่1 กุมภาพันธ์เป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก558700เลขท้าย2ตัว51 7บวก0บวก0บวก1บวก1 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9นะครับนำ9บวกเลขคงที่9บวก4คงที่ได้13ขอใช้เลข3นะครับ สูตรที่2 0บวก0บวก5บวก1 5บวก1ได้6นะครับนำ6บวกเลขคงที่6บวก7คงที่เป็น13งวดนี้นะครับได้เลข3เหมือนกันทั้ง2สูตรนะครับ16 กุมภาพันธ์ไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่1ออก8 4 7 3 7 7เลขท้าย2ตัว50หน่วยบนนะครับ ออกเลข4นะครับให้เลข3ตรงกันนะครับ2สูตรในงวดนี้ ก็ไม่มาทั้งคู่นะครับถูกต้องนะครับ2สูตรนี้นะครับเราก็มาหางวดที่จะถึงนี้นะครับ1 มีนาคมใช้วันที่16 กุมภาพันธ์นะครับเป็นตัวตั้งรางวัลที่1ออก8 4 7 3 7 7เลขท้าย2ตัว50 3บวก7บวก7บวก0บวก0 3บวก7นะครับได้10 10บวก7ก็17 17บวกเลขคงที่ เลข4นะครับ17บวก4ได้21ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับตัวแรกก็จะเป็นเลข1นะครับของสูตรที่1ดับสูตรที่2 7บวก7บวก5บวก0 7บวก7ได้14นะครับ14บวก5เป็น19 19บวกเลขคงที่บวก7ก็เป็น20ก็เป็นเลข6นะครับเป็นเลขดับนะครับ หลักหน่วยบน1 มีนาคม สรุปนะครับ ดับหลักหน่วยบนนะครับ2สูตรนะครับสูตรแรกเป็นสูตรเก่านะครับตัวเนื่องจากงวดก่อน สูตรที่2เป็นสูตรใหม่ จำงวดที่1 มีนาคมนะครับ2568เลข1กับเลข6นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับใครชอบเลขดับนะครับก็ลองพิจารณาดูได้นะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับสูตรหวย789อยากได้สูตรไหนนะครับคอมเมนต์กันไว้นะครับ จะทยอยทำให้เรื่อยๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ